ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนครูออนไลน์ของครูอ้อมชรินรัตน์สัมพันธ์นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแยกตัวประกอบค่ะ พิจารณานะคะ การเขียนแสดงจำนวนที่อยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบที่ไม่มีตัวใดเป็นหนึ่งต่อไปนี้นะคะ หก อ่าเราเรียนกันเมื่อคาบที่แล้วแล้วในในเรื่องของการคูณของตัวประกอบ หกคูณสามได้หกอ่าทีนี้สองกับสามเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะทั้งสองตัวเลยใช่ไหมคะ เป็นตัวประกอบเฉพาะของหกต่อไปสิบค่ะ สองคูณห้าได้สิบทั้งเลขสองและเลขห้าก็เป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบต่อไปสี่ สอง สองคูณสามคูณเจ็ดอ่าทั้งสามตัวก็เป็นตัวประกอบเฉพาะของสี่สิบสองการเขียนในลักษณะนี้ค่ะ การเขียนในรูปการคูณของตัวประกอบที่ตัวประกอบทุกตัวเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะ การเขียนลักษณะนี้เราเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบอของหกสิบและสี่สิบสองซึ่งการเขียนแสดงจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบที่ไม่มีตัวใดเป็นหนึ่งอ่ะโดยสามารถอาจเขียนในรูปสองตัวหรือมากกว่าสองตัวก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ สิบแปด สิบแปดเนี่ยอ่ะสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปดดูนะคะสองเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะแต่เลขเก้าเนี่ยไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะใช่ไหมคะสาม สองเกิดจากสี่คูณแปดอ่ะสี่กับแปดทั้งสองตัวไม่เป็นจำนวนเฉพาะเลยต่อไปสาม หก สองคูณสามคูณหก สองและสามเป็นจำนวนเฉพาะแต่หกเนี่ยไม่เป็นจำนวนเฉพาะการเขียนในลักษณะนี้เราจะไม่เรียกว่าการแยกตัวประกอบนะคะเพราะว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยทุกตัวจะต้องอยู่ในรูปจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะคะอ่ะมาดูค่ะสิบแปด สามสองและสามหก สิบแปดเกิดจากสองคูณสามคูณสามทั้งเลขสองและเลขสามเป็นตัวประกอบเฉพาะอ่ะสาม สองเกิดจากสองคูณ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 สอง สองเป็นตัวประกอบเฉพาะของสาม สอง สาม หกเกิดจากสองคูณสามคูณสองคูณสามทั้งเลขสองและเลขสามเป็นตัวประกอบเฉพาะอ่าการเขียนในลักษณะนี้ล่ะค่ะถึงเรียกว่าการแยกตัวประกอบซึ่งการแยกตัวประกอบของจำนวนนับเป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับนั้นนะคะ มาดูค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการแยกตัวประกอบโดยการเขียนแผนภาพ อ่ะการแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด นักเรียนดูนะคะ สี่สิบแปด เนี่ยเรามาลองแยกก่อนอาจจะยังตัวเลขเหล่านั้นอาจจะยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะแต่เราจะแยกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จำนวนเฉพาะนะคะอ่ะสี่สิบแปด เนี่ย สี่สิบแปด เกิดจากหกคูณแปดอ่ะหก แปด สี่สิบแปด ทั้งหกและแปดเนี่ยยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะใช่ไหมคะในเมื่อยังไม่เป็นเราก็ต้องหาต่อค่ะอะไรคูณกันได้หกอ่ะอะไรคูณกันได้หก หกเกิดจากสามคูณสองอ่ะสามคูณสองได้หก ต่อไป แปดค่ะแปดเกิดจากอะไรคะแปดเกิดจากสองคูณสี่อ่ะเราจะเห็นว่า เอ่อสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้วสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วอ่ะสองก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วอันนี้ก็ดึงตัวเดิมลงมาได้เลยแต่ตัวที่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะคือเลขสี่เพราะฉะนั้นเรายังต้องแตกเลขสี่ต่ออีกสี่เกิดจากสองคูณสองอ่ะในเมื่อได้ทุกตัวอยู่ในรูปจำนวนเฉพาะคูณกันแล้วก็สามารถตอบได้เลยว่าสี่แปดเกิดจากสามคูณสอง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 นั่นเองค่ะนี่คือวิธีการหานะคะ สรุปเลยนะคะว่าการแยกตัวประกอบโดยการเขียนภาพแผนภาพที่ถูกต้องเนี่ยค่ะตัวประกอบทุกตัวที่คูณกันจะต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะเท่านั้นนะคะ มาดูนะคะการแยกตัวประกอบนี้ถูกต้องหรือไม่เราลองมาตอบกันสิบสองเท่ากับสองคูณหกถูกไหมสองเนี่ยถูกแล้วเพราะสองเป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วแต่หกนี่สิหกยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะเพราะว่าหกยังสามารถแยกได้อีกอาจจะเป็นสองคูณสามก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะข้อนี้ยังแยกตัวประกอบไม่ถูกต้อง ต่อไปยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบแปดเกิดจากหนึ่งคูณสองคูณสองคูณเจ็ดถูกไหมผิดนะคะข้างหลังอ่ะถูกหมดแล้วแต่ว่ามาติดตรงที่เลขหนึ่งเลขหนึ่งเราไม่ต้องใส่ไปนะคะเพราะครูเคยสอนแล้วว่าเลขหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะจะต้องมีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งและตัวมันเองแต่เลขหนึ่งจะมีตัวประกอบแค่ตัวเดียวคือเลขหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ต่อไปสี่สิบสองค่ะ อ่ะสี่สิบสองเกิดจากสองคูณสามคูณเจ็ดอ่ะสองเป็นตัวจำนวนเฉพาะแล้วสามก็เป็นแล้วเจ็ดก็เป็นแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ แปดสิบเจ็ด เกิดจาก สาม คูณ ยี่สิบเก้า สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ยี่สิบเก้า ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกิดจาก สาม คูณ สาม คูณ สาม คูณ ห้า สาม เป็นจำนวนเฉพาะ ห้า ก็เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ เก้า นี่สิ เก้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะว่า เก้า สามารถแยกได้เป็น สาม คูณ สาม ได้อีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เกิดจาก สอง คูณ เก้าสิบเอ็ด อ่ะ ข้อนี้ สอง ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า เก้าสิบเอ็ด ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ อ่า มาดูวิธีนะคะ อ่ะ มา มา เรามาลองดูการแยกตัวประกอบกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่า นักเรียนได้ สี่ คูณ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด อะค่ะ นักเรียนสามารถดึงลงมาได้เลย เพราะว่า สามสิบเอ็ด เนี่ย มันคือจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราดึงลงมาได้เลย แต่ว่า สี่ สี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สี่ สามารถแยกออกมาเป็น สอง คูณ สอง ได้อะ ข้อนี้ในเมื่อ สอง คูณ สอง คูณ สามสิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คือ สอง คูณ สอง คูณ สามสิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ มาดูต่อไปนะคะ ตัวอย่าง สี่สิบแปด เกิดจาก แปด คูณ หก อ่ะ ทั้ง แปด และ หก ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราแยกต่อค่ะ แปด เกิดจาก สี่ คูณ สอง อ่ะ หก เกิดจาก สาม คูณ สอง อันนี้ สอง สาม สอง สาม ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เลขสี่ที่ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สี่ นักเรียนสามารถแตกออกมาเป็น สอง คูณ สอง ได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ อุ้ย ทั้งหมดนี้ก็เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้ว โดยนักเรียนดูนะคะ จะมีจำนวนเฉพาะมีเลขสองกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ก็เขียนอยู่ในรูปสองกำลังสี่ แล้วก็เลขสาม หนึ่งตัว อ่ะ ก็สองยกกำลังสี่คูณสาม เป็น การแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปค่ะ ห้าสิบ เกิดจาก ห้าคูณสิบ ห้าสิบ อ่ะ ห้า เนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่ สิบ เนี่ย เราสามารถแยกออกได้เป็น สองคูณห้า อ่ะ มี ห้า สองตัว เราเขียนอยู่ในรูป ห้ากำลังสอง แล้วก็คูณสองนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าสิบ สามารถแยกได้เป็น ห้ากำลังสองคูณสอง นั่นเอง ตัวอย่างต่อนะคะ หนึ่งร้อยห้า อ่ะ หนึ่งร้อยห้า นักเรียนอาจจะแยกได้เป็น ห้าคูณยี่สิบเอ็ด ซึ่ง ห้า เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ใส่ไว้ แต่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังไม่ใช่ นักเรียนก็แตกออกเป็น สามคูณเจ็ด อ่า ได้ ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้คำตอบว่า หนึ่งร้อยห้า คือ ห้าคูณสามคูณเจ็ด อ่า เขียนให้อยู่ในรูปสวยงามก็คือ หนึ่งศูนย์ห้า เท่ากับ สามคูณห้าคูณเจ็ด ต่อไป บางคนบอกไม่ หนึ่งร้อยห้า ไม่ได้เกิดจาก ห้าคูณยี่สิบเอ็ด บางคนคิดได้ว่าเป็น เจ็ดคูณสิบห้า ก็ไม่ผิดค่ะ อ่า นักเรียนก็เอาได้ เจ็ด นักเรียนก็เอา เจ็ด ลงมาก่อน อ่า สิบห้า นักเรียนก็แยกออกมาเป็น สามคูณห้า เรียงใหม่จากเลขน้อยไปมากได้ อะไรคะ อ่า สามคูณห้าคูณเจ็ด เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่านักเรียนจะคิด เอ่อ เอาตัวเลขอะไรหารก่อนเนี่ย สุดท้ายคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะต้องเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ผิดเลยที่อ่ะบางคนจะเอา ห้าคูณยี่สิบเอ็ด บางคนจะเอา เจ็ดคูณสิบห้า สุดท้ายแล้วเมื่อเราแยกให้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะแล้วนักเรียนจะได้คำตอบที่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราสามารถสรุปในเรื่องนี้ได้นะคะ ในเรื่องการแยกตัวประกอบว่า การแยกตัวประกอบเนี่ยเป็นการเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ ซึ่งการแยกตัวประกอบโดยการเขียนแผนภาพเนี่ยเป็นการเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบสองตัว แล้วแยกออกไปเรื่อยๆจนได้ตัวประกอบทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ มาดูแบบฝึกหัด แยกการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยการเขียนแผนภาพ อันนี้แบบฝึกหัดหน้า สามสิบแปด ให้นักเรียนทำให้ครบทั้ง แปด ข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง สามสิบหก อ่ะ สามสิบหก บางคนคิดได้ว่าเอา หกคูณหก เอา หกคูณหก มันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนักเรียนแยกต่อค่ะ หก เกิดจาก สองคูณสาม อ่ะ หก เกิดจาก สองคูณสาม จัดรูปให้สวยงามก็จะได้ สองคูณสองคูณสามคูณสาม นี่คือ อ่ะ สมมุตินักเรียน A อ่ะ คิดได้แบบนี้ ต่อไปนักเรียน B อ่ะ บอกว่าฉันคิดไม่ได้ หกคูณหก ฉันคิดได้ สี่คูณเก้า อ่ะ สี่คูณเก้า ก็ไม่ผิดค่ะ สี่ เกิดจาก สองคูณสอง เอ่อ เก้า เกิดจาก สามคูณสาม สุดท้ายแล้วทั้ง A และ B ก็จะได้คำตอบเดียวกันคือ สองคูณสองคูณสามคูณสาม เช่นกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ค่ะ นักเรียนไปทำให้ครบทั้ง แปด ข้อนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า สามสิบสาม แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เรื่องการแยกตัวประกอบโดยการเขียนภาพหน้า หน้า ยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับ อี พี นี้จบกันแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ